สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็สิพาเฮ็ดแจ่วบอง แบบอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันค่ะ เริ่มต้นที่เอาปลาร้าเอาไปสับหรือว่าเอาไปปั่นก็ได้เนาะค่ะ มื้อนี้แอดเลือกที่จะเอาไปปั่นเนาะพี่น้อง เลือกปลาร้าที่อายุหนึ่งปีขึ้นไปเด้อค่ะ มันค่อยสิบ่คาวเนาะ มันค่อยสิแซ่บเวลาเอามาเฮ็ด ปั่นให้ก้างปลาละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาคั่วพริก พริกนี่มักเผ็ดหลายเผ็ดน้อยตามใจพี่น้องเลยเนาะ กะปริมาณที่เจ้าของสามารถกินได้เนาะค่ะ หลังจากคั่วพริกเสร็จเราก็มาคั่วใบมะกรูดหั่นฝอยต่อเนาะค่ะ แจ่วบองเราสิได้หอมๆต่อด้วยคั่วข่าแล้วก็ตะไคร้ค่ะ หั่นเป็นแว่น เวลาคั่วจะได้สุกไว ตามด้วยกระเทียมแล้วก็หอมแดงค่ะ คั่วใส่กัน เวลาคั่วสองอย่างเนี่ยมันสิไหม้ก่อนสุกนะคะ ให้พี่น้องเอาฝาหม้อปิดไว้ ความร้อนสิได้ระอุ สิได้สุกทั้งหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ ปิดแล้วก็เปิดคนเป็นช่วงๆพี่น้องหลังจากเราคั่วทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วเราก็มาเริ่มตำค่ะ ตำพริกก่อน ตำพริกให้แหลกค่ะ พริกหลังจากตำก็จะได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ตามด้วยตะไคร้ ตำตะไคร้ให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยหอมกระเทียม แล้วก็ข่าพี่น้อง เมื่อกี้ข่ามันบ่ค่อยสุกเนาะค่ะ ก็ไปคั่วเพิ่ม คั่วใส่กันกับหอมกับกระเทียม โขลกทุกอย่างใส่กันให้ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นก็เอาพริกใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยปลาร้า ปลาร้าที่บดไว้เมื่อกี้ค่ะ ถ้าพี่น้องสะดวกสับก็สับเอาก็ได้เนาะ โขลกทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากโขลกเข้ากันดีแล้วเนี่ย ก็มาเริ่มปรุงเนาะค่ะ ปรุงแบบใดค่อยสิแซ่บสินัว ใส่น้ำ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ผงนัวพี่น้อง แล้วก็รสดีค่ะ บางสูตรเพิ่นก็จะใส่บักขามเปียกนำเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้แอดมินบ่ใส่เนาะ โขลกทุกอย่างให้เข้ากัน เข้ากันดีแล้วก็ชิมเบิ่งเด้อพี่น้อง มันแซ่บมันนัวหรือเปล่า ปิดท้ายด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดหั่นฝอยเนาะค่ะ ใส่ลงไป คั่วจนหอม โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วพี่น้องแจ่วบองสูตรอีสานแซ่บๆ แบบเมื่อกี้นี่สามารถกินได้เลยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แอดสิแบ่งมาผัดใส่น้ำมันเนาะค่ะ ผัดให้สุก สำหรับบางคนที่บ่กินดิบเนี่ย บ่กินปลาร้าดิบๆเนาะค่ะ ก็มาผัดก่อน หลังจากผัดก็จะได้แจ่วบอง กินหอมๆรสนัวๆเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phaka พาแซ่บได้เด้อค่ะ ท้ายคลิปก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ บ่ว่าสิทางใดก็ตาม ขอบคุณหลายๆค่ะ